สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโต้รื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ค่ะ ร่วมกับกรมเทคนิคและอาชีวศึกษา แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จัดการประชุม TVET Capacity Building Workshop ค่ะ เพื่อหารือกรอบความร่วมมือการดำเนินโครงการ TVET Capacity Building ภายใต้กรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งเครือข่าย ความร่วมมือระหว่างสถาบันอาชีวศึกษา และหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนสำหรับประเทศสมาชิก ในการยกระดับมาตรฐาน และการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพค่ะ ณ กรุงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เรืออากาศโทสมพรปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดเผยว่า การประชุมในครั้งนี้เพื่อสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างสถาบันอาชีวศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนสำหรับประเทศสมาชิกแม่โขงล้านช้าง ในการยกระดับมาตรฐาน และการพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพ สนับสนุนการสร้างขีดความสามารถแก่ครูอาชีวะ นักเรียนนักศึกษา บุคลากรอาชีวศึกษา และสถาบันอาชีวศึกษาผ่านกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกแม่โขงล้านช้าง ในการจัดลำดับความสำคัญ ด้านการพัฒนาอาชีวศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ รวมไปถึงการกำหนดสาขาวิชาชีพที่จำเป็นเร่งด่วน รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวต่อไปว่า ในการประชุมได้มีการหารือเกี่ยวกับกิจกรรมการฝึกอบรมทักษะวิชาชีพ มาตรฐานของสาธารณรัฐประชาชนจีนใน 5 สาขา ได้แก่ สาขาหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ สาขาการท่องเที่ยว สาขาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และสาขาระบบการขนส่งทางราง และโลจิสติกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยในแต่ละกิจกรรมนะคะจะเป็นการแลกเปลี่ยนและหารือการจัดการเรียนการสอนของประเทศสมาชิก และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เช่น คุณสมบัติและมาตรฐานของการจัดการอาชีวศึกษา และการฝึกอบรมวิชาชีพ กรอบการดำเนินงาน และการสร้างเครือข่ายเพื่อการพัฒนากำลังคน ด้านอาชีวศึกษาและวิชาชีพ เป็นการปูทางสำหรับความร่วมมือและการพัฒนาที่เป็นรูปธรรม เพื่อรับมือกับความท้าทายในประเด็นทางสังคมต่างๆในภูมิภาค โดยทั้งนี้ค่ะทุกฝ่ายได้เห็นพ้องต้องกันที่จะจัดประชุมในระดับผู้เชี่ยวชาญและคณะทำงาน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในโอกาสต่อไป โดยการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 พฤศจิกายน 2565 โดยมีประเทศที่เข้าร่วมการประชุมนะคะได้แก่ประเทศไทย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว กัมพูชา เมียนมาและเวียดนาม ณ กรุงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ผ่านมาค่ะ สำหรับโครงการ TVET Capacity Building ค่ะ เป็นโครงการภายใต้กรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง ประจำปี 2564 เป็นโครงการที่เสริมสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศ CLMV และเป็นทางเชื่อมต่อเส้นทางสายไหม ภายใต้นโยบาย 1 แถบ 1 เส้นทางของสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการจากรัฐบาล สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ผ่านสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย